บ่จิต ให้ไปลัดเอาหม้องครับนี่ มีใช้ดอนกลางคุณหมอดอน
นี่เด้นี่โน่นนี่ เออเป็นกระปูเพิ่งเหรอ
เต็มกระท่อเลยนะทุกคนเนี่ย คือเฮาเก็บยังบ่ทันได้หมดเถือนะแต่สำหรับป้าเนี่ยหมดแล้ว ยังแต่ไปย่ำมองจังหน่อย
ป่าใช้หันย่างนี้
เนื้อ เนื้อบักเวอร์นี่ยัง
ย่างในป่า
ป้าก็ยังบ่
เบื้องนั้นดิ
โอ้เบื้องนั้นก็ยังอยู่นะ อันนี้โตใดมาขึ้นนี่ทุกคน
ซีนบักเวอร์ซีนแม่งล้างน้ำเขาก็ใส่อยู่นี่แหละนี่ใส่กระสอบตัวนี้ เก็บเอาตัวแห้งเด้อไปใส่ก่อนเด้อ
เอาสบายดีทุกคนสบายดีย่ำเที่ยงคืนนะ ตอนนี้ประมาณว่าเก้าโมงสิบโมงทุกคน ทั้งเฮาและก็ทีมงานกับบางที่ก็สิได้ไปแต่ต้าต่อทุกคนแต่ว่าทั้งภารกิจของเฮาคือคั่วหมูยังบ่ทันแล้วเถื่อนะทุกคนเฮาสิได้เอาหมูขึ้นหิ้งก่อนหลังจากนั้นก็ได้คุ้มพื้นคุ้มไผ่เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิได้กลับนะทุกคน ไป รอลุ้นนำกันทุกคนว่าสิเป็นแนวใดแหน่นะ
ประมาณนั้นโลก ไม่ต้องให้ก็ได้ละ
ทั้งพอเพิ่นและพรานเฮียงแล้วก็ ทางพรานแอ้ทุกคนเขาเจ้ามัดสีนหมูนะ
เนี่ย เอา
เพื่อสิได้
ประมาณนั้นแล้วนะ ทันแล้วอ่ะ
แบ่งกัน แต่เวลามัดในเขาเจ้าจะเห็ดมัดสำคัญนะทุกคนเอาไม้แทกขักแหน่นะ ทางเทิงกะ ปูป้าหน้าหนามทุกคน
เออ
นี่
แม่น
ปูป้าหน้าหนามเฮากับท่านได้มัดเถือนะ
นี่
นี่
โน่นนี่
อุ้ยสินบักเวอร์เต็มมือเลยทุกคน
ได้ได้เออปลาลูกโป่
สามมือเฮามา สามมือสี่วันนะทุกคน
สามตัว
ทางนั้นก็ยังสำละยังบ่แล้วทุกคน โอ้ ทางอ้ายเพิ่น สำเร็จเสร็จสิ้นทุกคนบัดนี้มีแต่ทางเฮาสิได้เริ่มเอาขึ้นหิ้งเลยนะ
ได้อยู่แล้ว
อุ้ยงามเลยนะทุกคนเนี่ย
หรือว่าถอดถอดถอดบ้าบ้านก็ได้ครับ
มีแต่ทางเฮาก็สิมัดไว้มัดไว้มัดไว้มื้ออื่นนี่สิได้เดินทางแต่เช้านะทุกคน
บ่ย่อดอกถอดไม้นะบ้านสัตว์ไปเลยสัตว์เลย
นี่ ปูป้าก็เริ่มสิแห้งแล้วบัดนี้ จมไปทางไหนอ้ายนี่ฮะ
นี่โจมองมานอกก่อน
โอ้ จมออกนอกไว้บ่นี่ฮะ
ได้อันนี้แล้วหันเอาเมื่อพุ่นละต้อนผู้สาว
เออเออ มา
มาวันที่
ฮัดอืม
ฮัด
มันขัดท้องขัดเนาะสิหลอดเนาะ
เอาลงมัดแล้วนะทุกคนบาดนี่ โอ้งามเลย เป็นดอดเป็นดอดนี่
คิดว่า
ถ้าหนาวขึ้นใหม่อีกทั้งนั้น ขั้วแล้วกินนี่บักทอกหน่อย ปอดโททุกคน
เราไป
ป้าเนี้ยว่าจะสวนป้าเลยนะข้างนั้นเป็นเหนือทุกคน
จากไม่เป็น
ยังอีกโบดนก็อาจจะ
โอ้ย
แห้งนะ
เรานี่ เออมัดเอา
เล่งมือก็ว่าแมนนะทุกคน
เออ
เพราะว่ามืออื่นอยากเดินทางไปเสาฮะนะ ทางนี้ก็เริ่มซีมั่งๆในเล็กน้อย
ไปเอา
พ่อเอาหนึ่ง
ให้ไปเอาอาหารนี้ให้ไปเอาอันนั้นอีก
คือมันขาด
เอาบ้าเขาไปท่อ
มัน
อ๋อ
มันจำบ่แตก
เป็นแค่ วิทย์มันก็
บ่บ่จิต ให้ไปลัดเอาหม้อครับ มีใช้ดอนกลางคุณหมอดอน
นี่ดีนี่นู่นนี่ เออจะปูเรื่องก่อน
อ่าได้แบบหลักฐาน
เบิ่งทองเหลือง
แล้วปอปัน
ยังอ่านเขายังอ่านชนแดนอยู่มือ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ก็อ่าน
เหยียบเนื้อบ่
นะ
เหยียบเนื้อบ่
อ่า ถ้ากำเมือง ยังอ่านชนแดนมีเปอร์เซ็นต์ไหน
อย่างมีชวน เราเวิ้งอันนั้นจ่ายอัน ทางเราไปเอง
มันจะไปใส่ทำแต้มบ่
ใช่สังเกตใครด้านละหางหน่อยด้านเราไปอยู่
เออ
ไม่ใช่จ้ะ
พาด้าน พามันแล้วมันลงมาแล้ว มันคือเหมือนกัน
เออ
ลุกไปลงที่บดลำลงเอาลงหอยมันสิแตก
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้จะใส่ป้านะทุกคนคือสินบักเวอร์นี่เกือบได้สอบหนึ่งนะทุกคนนี่ ไม่แต่สิน หลอดนี่มัดไปที่ชำหอยเลยทุกคน อืม ผักอะไรทุกคนนี่ ผู้ที่ได้ครึ่งกระสอบใกล้ครึ่งเลยนะเกือบได้สอบเลยนี่
ก็ว่าไฟไหม้สิมันได้ที่ดำ
สอบเคี้ยวนี่
บ่นะ
นี่ มื้อนี้เฮาก็สิได้กลับบ้านกลับซองนะทุกคนก็คือเฮามาในเที่ยวนี้ก็ ดีอกดีใจหลายนะทุกคน คือปูป้าหน้าหนามเฮาก็ได้สัตว์ป่าเฮาก็ได้ก็คือ เนื้อบักเวอร์และก็ เมนฮอนนะทุกคน บรรยากาศน้ำเสาๆอยู่แกงละปีดทุกคน โอ้ทางนั้นก็จับไก่จับก้าอะไรเริ่มสิได้กลับบ้านกลับซองแล้วนะ
คือมันยาก ไม่กินอยู่บ่ได้ดอก ดอกไผ่ไม่กินอยู่บ่มาในมือ
มาสอนเฮาเลย
มันแล่นมาทางเฮาเลยแหล้ว
อ๋อตั้งแต่
เฮาส่วนที่มีอิหยัง อืม
ว่านเพื่อนรู้
เนาะ
จะตามบ้านและ ตาม
เออ
ไป เด้ วางก็ไปมีกัน แบ่งกันคนละ ท่อ กว่านี้และพูด พี่
งานก่อน
ป้า ช่วงเดือนสามหามามาเต็มกระท่อเลยนะทุกคนเนี่ย คือเฮาเก็บยังบ่ทันได้หมดเถือนะแต่สำหรับป้าเนี่ยหมดแล้ว ยังแต่ไปย่ำมองจังหน่อย
มาใช้หันย่างเด้
เนื้อ เนื้อบักเวอร์นี่ยัง
ย่างในป่า
ป้าก็ยังบ่
เบื้องนั้นเด้
โอ้เบื้องนั้นก็ยังอยู่นะ อันนี้โต้ใดเมื่อคืนนี่ทุกคน มีเสือกเนาะ
เออ
พักใส่
ใช่ครับ
เสียแน่นี่ แต่ญาติจะออกทักเพิ่น
อืม
ยัง
ว่าก็พอมีโอกาสอยู่ขอญาติแต่มันออกทางเจ้ามันหมดสิทธิ์โลด
ยังมีโอกาสอีก
เออ
มันจะออกไปได้คอยสิเมื่อแล้ว
ฮะ
มันจะออกทั้งคอยไปได้คอยสิยางเมื่อแล้ว
ก็ยากเมื่อแล้วแต่ว่ามันไปทางนั้นแหละ
โอ้มันออกกระโปรงเลยแล้วแหละ
เออ
คอยล่อแต่ร่นแล้วครับในฮัน
เออ
กระดูกมันนะตัวนี้สิใส่เฉพาะแต่กระดูกเนาะ เฮาบ่ได้ใส่ร่วมกัน ซีนบักเวอร์ซีนแมงลังน้ำเฮาก็ใส่อยู่นี่แหละนี่ใส่กระสอบตัวนี้ เก็บเอาตัวแห้งเด้อไปใส่ก่อนเด้อ ชิ้นดำๆชิ้นไหนชิ้นไหน อืมเอาเบิ่งเลย
โอ้ตัวว่ากินตัวว่าหมูเบิดบ่นี่หัน มาใส่ตัวนี้
ตัวใดพอหามขึ้นก็หาม
เอออย่างนั้นได้เอา
คันหามบ่ได้อือ
เทื่อละเก้าเทื่อละเก้า อย่างนั้นได้
มีป้าลุง คิดไง จบ โอ้ รถกระสอบนี่เหรอ
ผู้ที่เต็มสอบนะทุกคน กระดูกมินหรือว่ากระดูกบกเวอร์ หนังบกเวอร์ยังบ่หมดอยู่ในหิ่งหันทุกคน พอจะจอยกะกะเกี่ยม เครื่องเพิ่นเริ่มสิได้ออกเดินทางแล้วนะ เฮาก็สิได้ไปเอาป้าอยู่ที่ม่องอีกทุกคนทั้งพอเพิ่นยังได้ไปย่ามอยู่นะเพิ่นใส่ สิบไปด่างพุ่นแหละ คือทางเฮาสิไปลัดเอาม่องนะทุกคน ทางพอเพิ่นปะไว้ด้อนก้างเพิ่นว่าให้ไปเอาเด้อเพิ่นว่า โอ้ยบรรยากาศทุกคน หนาวหนาวแถวนี้มาแขวงจะลายนะทุกคน แต่มันกำลังกระจอเบียขึ้นโพเบียมันทุกคน บานมันหมากจังหน่อยโอ้ทุกคนเลยเอาไปลังโหลด กับโบมืดนะความลาย ก็มาขวดก็เริ่มสีดอกแล้วนะ เห็นบ่มอง อันนี้จะเป็นผักกาดป่านะทุกคน นี่ นี่ จะเป็นผักกาดป่ามันก็ขึ้นคือกับผักกาดเท่านี้แหละทุกคน เขาจะเอามาเก็บไปคันสมอันเดียวก็เลยกับผักกาดบ้านเฮา
นี่สิบ่น่าจะได้นี่เด้โพะนี่
บ่
แม่นหาเหาะแน่นี่สิแม่น
โอ้
เพิ่นใส่เต็มมือเลย
สิบ่แม่น
ในวังผดเนี่ยนะทุกคน
แม่น
ไปได้พอติดดีอยู่บ่
ติดติดติด ในเรื่องอยู่มันนี่
โอ้ทุกคนผม มีแต่ปลาขี้กระเพาะโอ้ อันนี้จะเป็นวังผดนะทุกคนโผมันผดเห็นบ่ มันในลำเซนวนในมีวังนี่แหละทุกคนเลิกแล้วก็กว้างนะ
เพื่อจะลงสุด ไป
น้ำนี่จะผดขึ้นตลอดเลยโผ โอ้ติดดีเลย อุ้ยป้าทุกคน จักด่างอันนี้ฮะ
สี่ สี่บริหาร
อ๋อติดดีเลยนะทุกคนเบิ้งนี่
อ๋อ
โอ้โหดโผเลย นี่ มันนี่บ่จักคลองเปียกพี่อยู่ลุมนี่แห้งถึกดีป้อเบิ่งด้วย
โอ้ยแห้งนัก
โอ
อย่าเผา
้ อุ้ยทุกคนเลยแต่ละด่าง จนหยงนะ
ท่าน
โอ้โธ นี่
เนาะ
โผดโผยเลยทุกคน
เอื้องอมันจะเถอะ
เอาเอาสิลงพายเหืออีกนะทุกคนบัดนี้ทางอ้ายเพิ่นสิ เอาป้าขึ้นไปไหวก็พอเพิ่นนะ
อืม
สิพายเองบัดนี้ อึ๊บบ่ได้หัวตีเหือนี่
บ่บ่
โอ้ยทุกคนเลยแต่ละด่างนะ มานเป็นมาน
ขาวโลดดังนี่ฮะ
โอ้ อยู่ตำลำเซนวนนะทุกคนนี่คือวังผดนะ
มาหรอ มาแล้ว ดามตัวนี้แหละเราไปส่งเหือเราก่อนเลยให้เรากูของเราก่อน มันจังดามของเรา
เรามาแล้วบ่
อืม ยังในแถวนี้ยังดามเยอะนี่แหละ
ที่เรือไม่แต่ร่างไงบ่พอบัดนี้
บ่เหลว
นั่งหน่อยคือกัน
น้อยจนหมด
อยู่ทางไหน
มันอยู่แถวออกแม่น้ำขางบัดนี้
จับจะจะได้ตัวน่ะเฮามันความ ด่างเรา
เออความก็บ่ได้ยากใด เราสั่นซื่อๆ
โอ้ยทุกคนเลย ผดโผล่เลยผม อันนี้เป็นวังผดนะทุกคนนี่นะมันผดขึ้นนี่นะ อันนี้คือเป็นแม่น้ำใหญ่ ของลำเซนวนคือใหญ่กว่าหมู่ที่สุดเลยนะทุกคน ทั้งกว้างทั้งใหญ่ เลิกนี่จักเม็ดพอประมาณวะ เศร้าเม็ดนะทุกคน
ใส่กระสอบมันยังดีหมด
แปดเมื่อไรแล้วจูดนั่นนี่โอ้คักอยู่ดอกนั่นนี่
เขาจูดได้
โอ้เขาจูดบ่จูดไรโน่
จัก มาจักน้ำเขาจักเขาจูดได้ยัง
จักลักพอใหญ่แต่ในห้าบาทเจ้า
มันก็มีแหละอัน
สาวเนาะ
สิบปลายละ
เอาสิ
สิบป้ายแล้วเนาะ
สิบลักวันนั่นแหละ
กับเฮาเฮาเลยไกลกว่าเนาะพอ
โอ้ยเป็นนับประทาสองทบ
เออ
อันนี้หันจะเมื่อซ้ำนี่กับบ่ฮอดเพนฮอดและบาท
อ๋อ ใกล้บ่บ้านใหม่โพซีหูอยู่บ่
โอ้
ใกล้บ่แหละ
เออก็ใกล้เตอภาคบ้านไป
ภาคบ้านเจ้าเอง
อืม
คอยว่าสิขึ้นมารอบหน้าคอยสิไปบ้านใหม่โพซี
อืม
บ่ไกลไปได้นะทุกคนเพิ่นว่า
อืม ก็บ่ไกลดอก
ได้อยู่บ่พ่อใหญ่
ตัวเดียวนี่แหละนี่
ได้ตัวเดียวโอ้ใส่แต่มองไงหมู่เจ้าเนาะ
เออ
อืม
ครับมื้อนี้
เอาทุกคนเฮาสิลงไปย่ำมองต่อนะอันนี้
กลับแล้วมึง
หอดบ่สาวพอตัวนี้
หอดเร็ว มันหินบอลเก่า
ทางไหน
มันหินบอลเก่าบอลแก่เอาบอลเก่า
อ๋อ มีแต่ทั้งเฮาสิได้ เอาไปทับก่อนนะ สำหรับในมือนี้ก็กว่าแต่ละมือเนาะพอ
กว่าแล้ว
กว่าแต่ละมือทุกคนหน้าเลยนะ ทางพันท่องมาในแหละทุกคน อุ้ยไก่ป่านะเบิ่งเดือยมันนี่ทุกคน
ทึกมันบ่ว่างใหญ่
โอ้โค้งเลยนะ
ฮะเขาเป็นเก่า
นี่
ว้าว
มาหนึ่งเลยทุกคน ลายเท่าที่ช่องนั่นนี่
หมูนี่หมูนี่มันบัง
โอ้ยทุกคน นี่ เครื่องกระทั่งเลยนะนี่ อะหยะเลย
คนรักคนหัก คนรักว่า
เอาเมียหุ้ย
พวกเราพวกใคร เดินบ่บ่าว บ่าว
นะ
เดินมาพอมีว่าว
เออ
บ่ มาเยี่ยมพวกใจคนเรียกหา
เออ
โอ้ยง่าย
เขาว่าคั่วก็ว่าคั่วเนาะ
เขาผู้เพื่อประสบการณ์ประเทศอ่ะ
มันต้องเอาขี้มันออกแล้วก็ห่องต้มมะโตลง
ทุบทุบแล้วเนาะ โอ้แล้ว
ต้มเนี่ยจะมาทุบ
ทุบกระจังลาบ
เออมันสีจีออนกูกันกับน้าปีมันมันอันนั้นแหงแข็ง
ป้าเนี่ยเป็นยากเนาะป้า
ใช้ใช้ใช้โจ้มัน
เหียเนี่ย
ใช้ใช้โจ้มันห่อ เนี่ย ใช้โจ้ เบิ่งหางมันน่ะนะ นี่นี่นั่นแท้ หางแปร
คนเดินคนขาว
ฮะ
ให้กว่าจำเจว
ทางแฟ
ตัวไรก็แซ่บปั๊บกว่า
แค่บอ
ว่าแต่เขา
ผิดกันผิดกัน ผิดกัน
โอ้ยสิบปีลำเต้าปีลำเห็นองค์มายามมังเขาขึ้นเล่าเห็นเจ้าเธอเดียวมีมือนี่แหละป้าถึงม่องหลายทุกคนเลย อืม
คือว่าดวงดีเติมเนาะ
อืม
ผิดแต่ข่อยเองนี่เล่าบ่เป็นเลยสิ เอาบอกเวอร์บ่เป็น
เดี๋ยวนาบ่าวสัญญามาอีกเดี๋ยวนา
อันนี้ก็ร่วง ร่วงคอยเนี่ย
นี่เลยเขาว่าเขาจะมาเรื่องเรื่องว่าเขาจะดีด้วยด้วย ทำไมต้อง
เออทางเดียวนะ เดี๋ยวไปที่ ว่าพวกไปเห็นแบบว่าโอ้เห็นได้ไรกันเลย มันมันรู้อายเพิ่น ว่ามาไป นั่นเขาจะว่า เป็นไห้นั่น
อืม
เดี๋ยวมันเฮามันหาเข้า
โอ้ โหครับ
บ้านเขาใช้ไปเลย
โอ้
เออ
เขาอยู่เขาไปธรรมชาติม่วนกว่าบ่มีไฟท้อง
โอ้ โห
เริ่มมาเกินเกี่ยวข้าวว่าค่อยคุ้มเกี่ยวข้าวมันเพิ่มข้างในแค่มันคือ เพิ่นให้ไปไปซุ่มผักเพราะว่ามันเจ้าแม่นได้เฮ็ดเวียกแนวเดียว อันนี้ซุ่มจำซุ่ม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 เขาว่าโอ้เวียกครอบครัวเขาก็สิบ่แล้ว
ตัวนี้เขาดีแล้วมัน เราเชื่อกันก็อยู่
เขาบ่ได้ไปซักบัง
เชื่อ โอ้ยเชื่อ
ไป
เยอะเยอะแต่เขาจะไปเยอะ
เฮ็ดเวียกตามได้ไปเนี้ย แล้วว่าที่ไหนแล้วก็เห็นเป็ดตัวนี้ มันทำไม เว้าเลยนะผมมาเช่าพระ
เรื่องเพิ่ม เรื่องเบิ้ง
ก็คือว่าเรื่องว่ากิน
ให้เรื่องเบิ้ง นี่ก็คือไปนี่คือไป
บอกบ่เบิ่งนะ เรากินน้ำเหล้าก่อนเนี่ยนิดนึงจะหิวเราจะลงเข้าที่จะถูกตัวทำไรจะกิน
มันไม่ได้นะ
นะ
ทีมงานคนหากินกำลังสิกินข้าวนะทุกคนอันนี้เป็นหอกก็หอก
จำไม่เชี่ยวจำไม่เชี่ยว ขากลับเมื่อนี่ ให้ มันนี่
ลาบก็หอกเนาะพอ
โอ้ย
ตัวนี้ลาบไก่นี่ลาบไก่ปลา
ใช้สิประมาณ
จำจำเชี่ยวจำ
ทุกคน
มากกะสิ
ลาบมันเมื่อข้าเมื่อนี่
ตัวนี้ขมองหมูตัวนี้ทุกคนนี่อุ้ย
เออ ขี่ใช้มือใช้ตีนหน่อยนะ
เออ
คักเลยนะอันนี้ผักกาดปลานี่ มามาทุกคนมากินน้ำกัน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิได้กลับบ้านกลับสองเลยนะ
ผักกาดห่อผักกาดห่อ ผักกาดหางนกยูง
อันนี้ได้
เออ
โอ
ผักกาดหางนก้ยูงตัวนี้
โอ้พญาจอยคือปิ้งคักแท้นี่
มามาเข้ามาเข้ามา
อุ้ยปลาเสื่อมทุกคน
นั่นล่ะมาเฮียงเด้อ
แม่นว่าปลาเสื่อมอันนี้
แมนอากาศสลัง
อาการเที่ยว
สลัง
สลัง
เออ
โจสรีจะได้โอ้ยป้าทุกคนปิ่งป้านั่นนี่ เบิ่งนี่
พอแล้วแล้วว่า
ยัง
มาเอฟซีมากินกันก่อน
หอมเดี๋ยวเขามาใส่มัน
ฮะ ก็ นี่ให้ลูกคือไหวแล้วก็ว่าเลย
เอา นี่
ครับผมอ่ะ
ตายตายตาย คนอีหยังใหญ่เลยยังเจ็บ
ที่เดือเอา โอ้ย ขับเขาไงมันมีแต่ลึกเอาอย่างเดียว อืม มือมืออันมือมือ จูดไฟทิมโลด
ผักกาดทุกคน
กินมันนี่คือกินเหือไม่แห้งลาบกระหอกเพิ่งเราไปกิน
ยุบเป็นยุบมานี่
โอ้ผักกาดนี่ก็เด็กกระโดดเนาะ
ลาบกระหอกทุกคน
ช้อนพักเลยนะข่อย
อ๋อดูผักกาด
อ้าวใครอ่ะ
โอ้ยมาเกิดมันเฮาไปที่แล้วบักนี่
มัน ขอนี่เด้อขอนี่เด้อ
แต่เมื่อนั่นเพิ่งมานั่งนี่เขาออกมาครับ
คอยมาคอยขอของเจ้าแล้วมาเนี่ยคอยก็สินอนอยู่เทียง
แต่ว่าเขาติดใจคนคนนะแบบนี้เนี่ย
ขาว
เออ
เจ้าแล้วก็ออก ลืม
ออก
ออก
โอ้โหเป็นว่าที่สั้น
มือนี้เป็นมือเฮากลับนะทุกคน ก็คือมาเซนวนรอบนี้ทั้งทีมงานเฮาหรือว่าทีมงานคนหากิน จัดไปสามแต้มนะทุกคนคือทางบักเวอร์มือที่หนึ่งหันใดประมาณสี่สิบโลทุกคนมือที่สองนี่เจ็ดสิบโลนะ มือที่สามนี่ก็คือเมื่อวานนี่ทุกคน ในอยู่ประมาณสามสิบห้าโล บัดนี้ทั้งทีมงานเฮาก็สิได้ย้ายทับหรือว่ากลับบ้านกลับสองทุกคนแต่ทั้งทีมงานก็เว้ามาอีกย้ำอีกว่าคันว่ามันค่ำก็สิได้นอนเที่ยงหน้าหน่อยนะคันว่าบ่ค่ำก็กลับบ้านเลยนะมื้อนี้ มวนทุกคนมาธรรมศาสตร์ไปสิมวนลายนะ เริ่มสิได้เดินทางแล้วนะทุกคนบัดนี้ เครื่องของกับมืดแหละเก็บไว้มืดแล้วนะ ทางทีมงานคนหากินเฮาก็เริ่มสิได้พูละเดินทางขึ้นเขาก็ว่าแมน ไปหารถอีตอกตอกอยู่เทิงพูละกลับก่อนทุกคนบาดนี้ พูละ ได้มุ่งนาขึ้นเขาหรือว่าขึ้นภูก็นะทุกคนบาดนี้ ทั้งอายแล้วก็พอ เกี่ยมขึ้นเกี่ยมคลองเป็นที่เหียบหอยแล้วบาดนี้ ออกเดินทาง เฮาขึ้นหอดรถไปที่เหียบหอยเลยทุกคนบาดนี้เฮาก็สิได้ลงไปหับทั้งทีมงานนะ โอ้โหเขาเจ้าหอดใส่ มาแล้วทางทีมงานคนหากินทุกคน สายไก่เจ้าเด้
ข้างหลัง
โอ้เคพอยังอยู่หลุมบ่ สิลงไปหับทางเขาก่อนนะ ไปยังท่า คอยหอดรถแล้วค่อยลงมาเลย เออ โอ้ยทุกคนเลย มาแล้วบาท
ขึ้นฮอดแล้วบ่
หอดแล้วได้
นิดเดียว
วิทย์เลย ใช้ทางใครพอได้สารน้ำลัง
เออ
ไปยังไป โอ้พอแห้งเว้ย
โอ้ ห่วยสามตัวเลยนี่หมูนี่
<laughs> นั่งแห้งบ่ พอยายจอยก็มาเลยทุกคน
นัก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 
เมื่อยบ่
เออเมื่อย
บ่เศร้าเมื่อยบ่
อ่ะ
บ่
ไปเลย
บ่เศร้าเมื่อยเพิ่นว่า
บ่เช่าเด้อ ไปโลดบ่เช่า
คน ไปเลยนะทางพอยายจอยโอ้
ไปเลยพูด
อุ้ย
ตอนไม่งามเลย
น้ำมันที่ป่าใหม่ ไปได้พอเมื่อยแห้งบ่
เมื่อยก็พอไปอยู่บ่แห้งปานใด
สิมาได้อยู่บ่สุดนานี่
ฮะ
สิมาได้อยู่บ่
ต่อไปท่านว่าถือ
พังเบิ่งก่อน
มันมันมันต้องมีอันนั้นมันมันต้องมีเคล็ดลับมันอีกต่างหาก
เคล็ดลับอีกต้องเบิ่งก่อน
เออมีอีกตัวเคล็ดลับต้องเบิ่งก่อนเบิ่งสภาพตัวเองว่า ไปได้บ่หรือไปบ่ได้
โอเค
ถือว่าห้าปีแล้ว
เมื่อนอนไปบ่ไปคง
ไปหยัง
ไปให้เขาเจ้าแท่หนวดให้
โอ้
นายอย่าลวกนะ
แท้เองก็ได้
เทงก็ได้บ่
นายนาย
เอาทุกคนบัดนี้เฮาได้เดินทางก่อนนะบัดนี้ เพื่อสิฮอดบ้านกับ พอแห้งเติบทุกคน ทางเฮากะสิเลาะตามถนนหนทางไปเลยนะ ว่าสิเบิ่งนกเบิ่งหนูไปนํทุกคน โอ้ยทุกคนเขาเจ้าเห็ดขี้ย่างเลยนะเต็มตุ๊กบักใหญ่เลยนะไม่แต่ขี้ย่าง โอ้ ตุ๊กขี้ย่างทั้งนั้นเลยนะโอ้โหเขาเจ้าคายกันหลายไรทุกคนลิตรหนึ่งนะโอ้ ไม่แต่ขี้ย่างเลยในเที่ยงพอใหญ่เศร้านี่ คุณแน่ทุกคน
อันนี้ก็เพื่อเจ้าสิเล่นข้างกองหาดิเพื่อก็บ่เห็น
อืม นี่
ก็ผู้เคยไป
เหนียวตุยๆทุกคนเลยโห ตุ๊กไงในได้ไล่ไปได้อันนี้ฮะ
ห้าแสน
ประ หาแสน คือได้หน่อยแท้
ก็หมดเท่านั้นแหละจะไปไล่เบิ่งหันตุกละแสนละหันตุกหกลิตรหัน
เออสี่แสนห้า โอ้เต็มตุ๊กอันนี้เห็นได้
อันกิเลมันน่ะเมื่อก้อยนำมาย่างดอกเอาเมื่อ ให้ลูกสาวห่อ
มาหอดเที่ยงน่าหน่อยแหละทุกคน ตะเวนเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสามโมงนะ สิไปไหวมอแฮกแต่กระโปะก่อนจังสิได้เดินทางต่อนะ พอแห้งทุกคนเลย ยางมาแต่เซนวนพุ่นนะ บ่ได้ขึ้นรถไทย ยางแต่สิบสองโมงทุกคน มาหอดตีนผู้นี่สิหอดบ้านคำเต้ยเด้นะ ผู้ที่หาโมงแรงทุกคน พอเถอะ หาชั่วโมงนะเอายางนี่ จนพอแห้ง ถือปืนล่มนี่ทุกคน แต่ก็บ่ได้ยิงนกซ้ำนะ บ่เห็นนก ตั้งยางมาเลย เมื่อยแห้งอะพี่รอ โอ้ย จนตาเลือง <laughs> หิวน้ำก็หิวนะโอ้ยทุกคนเลย ลงหอดหลุมแล้วนะบัดนี้เฮาทารถไทยบ่ได้เมื่อยทาเลย สิได้ยางลงบ้านคำเต้ยก่อนนะทุกคนหิวข้าวก็หิว สิไปหาปั่นข้าวแถวบ้านนั่นแหละ บ่ได้แนวนี้ ผู้ที่คำนะบ่าวสัญญากำลังจากลงแล้วนี่ก็ พุ่นแหละหกโมงแรงเฮาก็สิได้กลับบ้านเลยนะทุกคนกลับเมืองชนเลยฮอดพุ่นก็ประมาณเจ็ดโมงป้ายทุกคนสมงป้ายนั่นแหละรถ สิได้กลับบ้านเลย บ่ได้นอนนะพุ่นแหละมือใหม่พุ่นเพราะว่าเฮาก็มีเวียกแน่นะ รอลุ้นนำกันว่าสิฮอดไสแหน่ ลงมาฮอดเทือนพันใหญ่แล้วทุกคนลงมาฮอดเทือนพันใหญ่แล้วนะ แต่ว่าทั้งทีมงานเฮากำลังเริ่มแล่นรถมาทุกคนโพ อุ้ยควันกลมๆทั้งเพิ่นก็ได้ทุกคน เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได้ก็ฝากไปติดตาม อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้บ่าวสัญญาจะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี